คันลูกหลานเฮ็ดอีหยังบ่ถือบ่ต้องกะขออโหสิให้กับผู้ขาเด้อปู่เด้อสาธุ เอาละครับใต้ท้องรถมีอะไรครับท่านผู้ชมครับป๊าดครับเพิ่นลืมตาพะวอพะวอครับอะไรครับใต้ท้องรถครับ ตรงนี้คือเป็นห้าสอง ห้าสอง ห้าสองออกไปแล้วนี่ปู่ โอ้โหยะประตูรถปู่เปิดครับท่านผู้ชมครับสาธุสาธุปู่ ประตูเปิดปิดเองครับท่านผู้ชมครับหรือว่า เลขจะออกตรงทะเบียนรถปู่ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ มื้อนี้นะครับเนาะผมก็ได้เดินทางครับมาที่วัด บ้านจานครับ มาหาแนวทางเนาะครับเนาะจากองค์หลวงปู่หมุนทิตสีโลครับท่านผู้ชมครับ งวดประจำวันที่สิบหก เดือนมิถุนายนปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับท่านผู้ชมครับ ก่อนอื่นนะครับเนาะผมกสิได้พาท่านผู้ชมนะครับ ขึ้นไปกราบสรีระหลวงปู่หมุนครับ พูนครับ บนเจดีย์นะครับเนาะ เพื่อที่จะ มาขอพรขอโชคขอลาภจากปู่ครับท่านผู้ชมครับ ครับตอนนี้การได้เดินผ่านนะครับท้าวเวสสุวรรณ แห่งวัดหลวงปู่หมุนครับท่านผู้ชมครับสาธุเด้อสาธุสิ่งศักดิ์สิทธิ์ โดยเฉพาะท้าวเวสสุวรรณ วันนี้ผู้ข้าเข้ามากราบขอพรขอโชคขอลาภจากหลวงปู่ ก็ขอให้ท้าวเวสสุวรรณ จง เปิดโชค เปิดลาภ เปิดตัวเลขสวยๆรางวัลที่หนึ่ง ให้กับ เอฟ ซี และก็ท่านผู้ชม สาธุสาธุครับท่านผู้ชมครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริงๆนะครับเนาะผมมีความเชื่อเหลือเกินนะครับ เห็นไหมครับท้าวเวสสุวรรณนะครับเนาะที่วัดหลวงปู่หมุนครับ ดูท่าทางจะเป็นยักษ์ใจดีครับสำหรับงวดนี้ มั่นใจเหลือเกินนะครับเนาะว่า แนวทางองค์หลวงปู่หมุนครับ จะต้อง แม่นยำแน่นอนครับท่านผู้ชมครับให้สังเกตท้าวเวสสุวรรณนะครับเนาะ ยิ้มครับ ใจดีจริงๆครับท่านผู้ชมครับเอาละครับท่านผู้ชมครับเดินตามมากับผมเนาะเดินตามมาเดินตามมา ครับท่านผู้ชมครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับพอเดินมาถึง ตรงนี้นะครับเนาะปรากฏว่าครับมีลมพัด มาแบบไม่มีปี ไม่มีขลุ่ยครับท่านผู้ชมครับเอชะ แสดงว่า หลวงปู่หมุนครับเอาละครับ ต้องแสดงปาฏิหาริย์แน่นอนครับท่านผู้ชมครับไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับเนาะไม่เชื่ออย่าลบหลู่ ครับท่านผู้ชมครับ เดินตามมานะครับเนาะ ปาดครับลมแห้งทีเดียวครับท่านผู้ชมครับเมื่อกี้ครับกระโชกมาแบบไม่ทันตั้งตัวนะครับเนาะ เอาละครับมาเจอพญาครุฑคือเก่านะครับเนาะสาธุเด้อสาธุพญาครุฑที่เคารพรัก วันนี้ผู้ข้าไม่ได้มาลบหลู่และกะไม่ได้มารบกวนแต่อย่างใด ก็ขอให้พญาครุฑจงเปิดโชค เปิดลาภสาธุสาธุ มื้อนี้แนวทางหลวงปู่หมุนงวดประจำที่สิบหกก็ขอให้เข้าตรงๆบ่ว่าสิเป็นรางวัลที่หนึ่งหรือว่าสามตัวหรือสองตัว จงช่วยเปิดโชคด้วยนะครับ พญาครุฑสาธุสาธุครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริงๆครับ ก็ให้ท่านผู้ชมนะครับเนาะใช้วิจารณญาณ ในการรับชมครับ อาครับพญาเสือโคร่งเปิดครับเป็นตะยานแต่ละบาน สาธุเด้อสาธุพญาเสือโคร่งจังใดจังใดกะ งวดนี้ให้ปังๆเด้อ อย่าให้ขาดอย่าให้เคลื่อน ตามมาครับท่านผู้ชมครับ อ่ะมองในที่ว่าศักดิ์สิทธิ์ก็ต้องบอกกล่าวไปแล้วครับ อืมเพราะว่าเป็นความเชื่อแต่ละคนนะครับเนาะ ปาดพญาสิงห์ครับ เป็นรูปปั้นผมคิดว่าอือหือหลายปีทีเดียวครับท่านผู้ชมครับ ฮะสังเกตครับตรงที่ตรงที่ พญาสิงห์ครับเห็นไหมครับ มีเหรียญห้าอยู่ที่ปากครับเนาะปาดหรือว่าเพื่อสิให้โชคให้ลาภตัวนี้บ่ครับสาธุเด้อสาธุขออนุญาตเด้อ อุ้ยครับตกใจหมดครับเนาะ ปาดเป็นเหรียญห้าหรือว่างวดนี้จะมีห้าครับท่านผู้ชมครับพศอย่างน้อยนอบานพศสองพันห้าร้อย สี่สิบหกหรือห้าสิบหกครับ รู้แต่ว่าเป็นเหรียญห้าหรือว่างวดนี้จะเป็นห้าแปดครับเพราะว่านำมาจากปาก พญาสิงห์เนาะพญาสิงห์ปาดครับสิงโตครับท่านผู้ชมครับ เอาละครับ เดินมาเรื่อยๆนะครับเนาะ นี่แหละครับเป็นรถ ประจำตำแหน่งองค์หลวงปู่หมุนครับท่านผู้ชมครับ หนึ่งห้าเก้าเก้านะครับเนาะ ซึ่งงวดที่ผ่านมาออกห้าสองครับ ออกห้าสองฉิวเฉียดครับเนาะฉิวเฉียด สาธุเด้อหลวงปู่งวดนี้จังได้จังได้กะอย่าให้ฉิวเฉียดนะหลวงปู่นะ ขอให้เข้าตรงๆเด้อปู่ เอาละครับท่านผู้ชมครับพูนครับหลวงปู่หมุนนะครับเนาะพูน ซึ่งในนั่งประทับอยู่ ตรงนี้แหละครับ เป็นองค์หลวงปู่หมุนของแท้ครับท่านผู้ชมครับ สาธุเด้อปู่ปู่เอ้ยปู่ มื้อนี้ผู้ข้า ไม่ได้มาลบหลู่เด้อปู่เด้อมาหาแนวทาง โชคลาภ มาตามหารางวัลที่หนึ่งปู่ จังไหนจังไหนก็ขอให้ปู่ได้ ช่วยเมตตา เอฟ ซี ท่านผู้ชมในเด้อปู่เด้อนะครับท่านผู้ชมครับ ก็เป็นความเสื่อแต่ละบุคคลนะครับเนาะ เป็นจังไดเนาะบาทนี่ปู่ ป๊าดครับท่านผู้ชมครับ บาทของหลวงปู่หมุนนะครับเนาะ มีน้ำเต็มเลยครับท่านผู้ชมครับมีน้ำเต็มบาทแสดงว่า งวดนี้ปู่ ต้องให้แนวทางรางวัลที่หนึ่งสามตัวตรงๆแน่นอนครับท่านผู้ชมครับ ปู่เอ้ยปู่ ช่วย เมตตาในดูปู่เด้อญาติโยมพุทธศาสนิกชนทั้งหลายที่ ตอนนี้กำลังยากจนปู่เศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดีนะปู่เนาะ หากินก็ลำบากปู่ ข้าวของกับแพงปู่เอ้ยติดหนี้พะลุ่งพะล่างปู่ แต่ละคนก็ต้องดิ้นรนละปู่ไหนลูกสิไปโรงเรียนไหนสิค่า เช่าบ้านค่างวดรถงวดหน้าปู่เอ้ย ซอยยากซอยโยม เอฟ ซี นะเด้อปู่เด้อให้เพิ่นถือรางวัลที่หนึ่งปู่ อย่างขี้ลายปู่สามตัวกับสองตัวเด้อปู่เด้อสาธุสาธุครับ ให้ท่านผู้ชมนะครับใช้วิจารณญาณในการรับชมครับเอาละมานี่ครับท่านผู้ชมครับ ผมก็สิพาท่านผู้ชมนะครับเนาะ ขึ้นไปที่บนเจดีย์ ที่บรรจุสรีระองค์หลวงปู่หมุนครับ ตามมาครับท่านผู้ชมครับตามมา ปาดแดดจะตัวนี้พระสิบแดดก็แดดอยู่นะครับเนาะ เอาละครับท่านผู้ชมครับ ตกใจหมดแล้วครับเนาะ หรือว่าลมพัดครับ อ่าครับท่านผู้ชมครับ ปาดรถปูนะครับเนาะ ขออนุญาตเด้อปูเด้อ มื้อนี้ลูกหลานมาหาปูกะบ่ได้มาลบหลู่เด้อปูเด้อ คันลูกหลานเฮ็ดอีหยังบ่ถูกบ่ต้องกะขออโหสิให้กับผู้ขาเด้อปูเด้อสาธุ เอาละครับใต้ท้องรถมีอะไรครับท่านผู้ชมครับปาดครับเพิ่นลืมตาพะวอพะวอครับอะไรครับใต้ท้องรถครับ ปาดเป็นแมวสีดำครับแมวสีดำต้องนำโชคแน่นอนครับเออ ไปไปโอ้ ครับแมว แมวครับมานอนใต้รถหลวงปู่หมุนครับ ต้องมีอะไรสักอย่างครับ หรือว่าปู่จะให้โชคให้ลาภ ตรงรถครับ สาธุสาธุ ป๊าดครับท่านผู้ชมครับ อู้นี่เนาะครับเนาะ ข้างในรถปู่ครับขออนุญาตนะปู่เด้อขออนุญาต อ่ะบอกกล้าแตะครับเนาะ ตรงนี้คือเป็นห้าสอง ห้าสอง ห้าสองออกไปแล้วนี่ปู่ ป๊าดครับหรือว่าปู่ให้โชคลาภ ตรงนี้บ่ ก็เหลือแค่หนึ่งเก้าเจ็ด หรือว่าปู่ให้ตัวนี้หนึ่ง หนึ่งเก้าเจ็ดหรือเปล่าครับงวดต่อไปครับ สงสัยแล้วครับท่านผู้ชมครับโอ้ยจ้ะประตูรถปู่เปิดครับท่านผู้ชมครับสาธุสาธุปู่แล้วครับขนหัวลุกแล้วครับหรือว่าปู่ ปู่มันรับทราบครับ สาธุสาธุปู่ ลูก บ่ได้ลบหลู่เด้อปู่เด้อสาธุสาธุเอาแล้วครับท่านผู้ชมครับ อย่า ประตูเปิดปิดเองครับท่านผู้ชมครับหรือว่า เลขจะออกตรงทะเบียนรถปู่ ฮะ ดูกันใหม่ครับดูกันใหม่ครับ สิออกตัวไหนนอกมา นี่ครับหนึ่งห้าเก้าเก้าครับ อุ้ยประตูเปิดเฉยครับท่านผู้ชมครับ ปกติ เขาสิบ่ให้พุทธศาสนิกชนญาติโยมไปเล่นประตูรถนะครับเนาะแต่เปิดเองครับท่านผู้ชมครับแล้วก็ปิดเอง อีจ้ะ นะครับเนาะหรือว่า จะออกห้าเก้าครับ อ่ะก็ให้ท่านผู้ชมนำไปพิจารณานะครับอุ้ย อุ้ย เอาละครับท่านผู้ชมครับขนหัวลุกแล้วครับ ตามมาครับท่านผู้ชมครับตามมาตามมาอุ้ย ตกใจหมดครับท่านผู้ชมครับ เหลือเชื่อนะครับเหลือเชื่อจริงๆ อ่ะ ครับตกใจนะครับเนาะปู่เอ้ยปู่ ลูกบ่ได้มาลบหลู่เด้อปู่เด้อ ป๊าดครับท่านผู้ชมครับ ตกใจนะครับเนาะประตูรถเปิดเองผมยังตกใจอยู่ครับ ยังตกใจอยู่ อ่ะนี่นะครับเนาะ บอกกราบปู่ก่อนครับท่านผู้ชมครับก่อนที่จะ ขึ้นไปกราบสรีระปู่นะครับปู่เอ้ยปู่ ลูกมาหาปู่มาขอ โชคขอลาภรางวัลที่หนึ่งเด้อปู่เด้อมาตามหาหวยมาหาแนวทางจากปู่ คันผู้ข้า ทำการใดๆไม่เหมาะไม่ควรกับ กับให้ปู่จงอโหสิกรรมให้ผู้ข้าเด้อปู่เด้อสาธุสาธุเอาแล้วครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมสิพาท่านผู้ชมเนาะ ขึ้นไปกราบนมัสการปู่ข้างบน ข้างเครื่องก็มีพระละบังมันจะใส่นอพระบัง เห็นไหมครับท่านผู้ชมครับป๊าดหลวงพ่อมันจะใส่นอหลวงพ่อบัง ป๊าดครับท่านผู้ชมครับ นี่หลวงพ่อ สกาครับหลวงพ่อ ครับท่านผู้ชมครับ เขามีพิธีอะไรไหมครับมีพิธีอะไร ตกใจแล้วครับหรือว่าเป็นการเปลี่ยนผ้า จีวรให้ปู่อีกหรือเปล่าครับ โอ้เขามีพิธีอะไรนะครับเนาะ ก็ยังไม่รู้ครับท่านผู้ชมครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับ เขามีพิธีอะไรนะครับเนาะ เอาละครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมสิ เคาะระฆังนำโชคครับเนาะเคาะระฆังนำโชค เพื่อที่จะเอาฤกษ์เอาชัย จากปู่นะครับเนาะ พระพุทธครับพระพุทธ พระธรรมครับพระธรรม พระสงฆ์ครับเนาะพระสงฆ์ ครับเขามีงานอย่างโน้ข้างในครับว่า เขามีงานอะไรข้างในครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมสิพาท่านผู้ชมนะครับเนาะเข้าไปข้างในครับ เข้าไปกราบสรีระปู่ครับ ป๊าด ครับท่านผู้ชมครับ มาแบบ โอ้เขามีงานอะไรเนาะครับท่านผู้ชมครับ นะครับเนาะ โอ้นี่สงสัยจะเป็น เป็นเหรียญหลวงปู่มั้งครับท่านผู้ชมครับ โอ้เป็นยังครับเป็นเหรียญเป็นเหรียญหลวงปู่ป่ะครับ
มาเด้อทีมงาน
ป้าดเหรียญหลวงปู่ครับท่านผู้ชมครับ
ลอตเตอรี่ผู้ใดอยากซอยมาเด้อ
อื
ทีมงานลอตเตอรี่มาเด้อมาเด้อ
ม ครับท่านผู้ชมครับ ถือว่าเป็นบุญตานะครับเนาะเป็นบุญตาเอาละครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวสิพา ท่านผู้ชมนะครับเนาะไปกราบสรีระองค์หลวงปู่หมุนเนาะครับเนาะ ครับท่านผู้ชมครับ นี่คือองค์หลวงปู่หมุนทิตสีโลครับท่านผู้ชมครับ โอ้ครับเป็นสรีระของปู่นะครับเนาะเป็นสรีระของปู่ถ้าหากว่าท่านผู้ชมคนไหน ได้เห็นก็ให้ยกมือขึ้นเนาะครับเนาะสาธุสาธุครับ ท่านจะมีโชคมีลาภครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริงๆนะครับเนาะเอาละครับท่านผู้ชมครับ ก่อนอื่นนะครับเนาะก็ต้องถวายอ่ะ ชุดไหว้ปู่ครับท่านผู้ชมครับนี่นะครับเนาะเป็นชุดไหว้ปู่ เห็นไหมครับท่านผู้ชมครับ สิ่งที่ปู่โปรดปรานครับจะเป็นน้ำโค้กนะครับเนาะเป็นน้ำโค้ก อ่ะสาธุสาธุปู่เอ้ยปู่มื้อนี้ ลูกมื้อนี้มาลบหลู่เด้อปู่เด้อ ลูกมากราบไหว้มามากราบไหว้นมัสการปู่ ถ้าหากว่าปู่ได้รับรู้รับทราบก็ขอให้ปู่ จงออกมารับเครื่องไหว้เด้อปู่เด้อสาธุสาธุครับท่านผู้ชมครับนี่เป็นองค์หลวงปู่หมุนจริงๆครับซึ่งนอนอยู่ ในโลงแก้วนะครับเนาะที่บรรจุหลวงปู่หมุนซึ่งร่างกายของปู่ครับ ไม่เน่าไม่เปื่อยนะครับเนาะ เห็นไหมครับท่านผู้ชมครับอัศจรรย์จริงๆนะครับเนาะสาธุสาธุปู่เอ้ยบัดนี้ลูกหลานมาจาก ตัวจังหวัดศรีสะเกษปู่มาขอพรจากปู่ มาขอโชคขอลาภจากปู่ มาหาแนวทางจากปู่ ก็ขอให้ปู่ จงโปรดเมตตา ช่วยลูกช่วยหลานช่วยญาติช่วยโยมให้เขาหมดหนี้หมดสินเด้อปู่เด้อสาธุสาธุครับท่านผู้ชมครับเป็นความเชื่อ ส่วนบุคคลจริงๆครับก็ให้ท่านผู้ชมครับใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเนาะ เอาละครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวสิพาท่านผู้ชมนะครับเนาะ มากราบ ไหว้ปู่ ครับนี่เป็น รูปภาพ ขององค์หลวงปู่หมุนสมัยที่ ปู่ยังมีชีวิตอยู่นะครับเนาะอายุปู่ได้หนึ่งร้อยเก้าปีครับท่านผู้ชมครับหนึ่งร้อยเก้าปีนะครับเนาะ สาธุสาธุครับ ลูกหลาน ขอ อนุญาตเด้อปู่ขออนุญาต ผู้ขามามื้อนี้กะบ่ได้มาลบหลู่เด้อปู่เด้อเขามาหาปู่เขามาขอพรขอโชคขอลาภจากปู่ อ่ะก็ขอให้ปู่จง เมตตาลูกหลานเด้อปู่เด้อสาธุสาธุครับท่านผู้ชมครับ ซึ่งอยู่ตรงนั้นครับเป็นไม้เท้าของปู่นะครับเป็นไม้เท้าของปู่ซึ่งหัวไม้เท้าจะเป็นหัวพญานาคครับท่านผู้ชมครับ ซึ่ง ผมเชื่อว่าเป็นไม้เท้าศักดิ์สิทธิ์ของปู่ครับ ท่านผู้ชมครับ ปู่บาน ลูกของมหาปู่ เป็นตัวแทน เอฟ ซี ทั่วประเทศปู่ ว่าสิอยู่ในประเทศต่างประเทศ ทุกภาคปู่ ภาคเหนือภาคอีสานภาคกลาง ภาคใต้ เขามากราบแทน เอฟ ซี ปู่ซึ่ง เอฟ ซี ก็ไม่สามารถที่จะเดินทาง มาหาปู่ได้ ลูกก็จึงเป็นตัวแทนมากราบมาไหว้ปู่สาธุสาธุขอพรขอโชคปู่เด้อ งวดประจำวันที่สิบหกปู่ เดือนพฤษภาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเด้อปู่เด้อคันหากว่าปู่สิให้ตัวใดก็จง ขอให้ปู่ หยิบโชคหยิบลาภเป็นเด็กจากบาทเด้อปู่เด้อลูกสิไปขออยู่ข้างล่างจังใดจังใดก็ให้ ญาติโยม ทุกทุกท่านที่รับชมปู่ให้เพิ่นหมดหนี้หมดสินเด้อปู่เด้อ สาธุสาธุ เอาละครับท่านผู้ชมครับหลังจากได้มากราบ นมัสการบอกกล่าวปู่อยู่หอ เจดีย์เนาะครับเนาะผมก็สิได้พาท่านผู้ชมครับเดินไปข้างล่างเนาะครับเนาะ เพื่อที่จะไปขอโชคขอลาภ ที่ด้านล่างครับท่านผู้ชมครับ เป็นบุญตาจริงๆครับท่านผู้ชมครับที่ได้เจอองค์หลวงปู่หมุน องค์หลวงปู่หมุนจริงๆครับท่านผู้ชมครับ เป็นบุญตาจริงๆครับท่านผู้ชมครับสาธุให้ลูกมีโชคมีลาภถูกรางวัลที่หนึ่งเด้อปู่มื้อนี้ ครับ ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวก่อนสิ ไปขอโชคขอลาภแล้วเนาะผมสิ สวดคาถาครับเป็นคาถาบูชาหลวงปู่หมุนครับ เพื่อสิได้มีโชคมีลาภนะครับเนาะ ตามมาครับเดี๋ยวสิพาท่านผู้ชมครับมาสวด คาถาด้วยกันครับท่านผู้ชมครับ เป็นคาถาหลวงปู่หมุนครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมพุทธายะยะจงได้จงมีพุทธปฏิเสวโสปฏิเสวมิหลวงปู่หมุนทิตสีโลมหาลาโภปูชิมิ สาธุสาธุเอาละครับท่านผู้ชมครับ สิริพาท่านผู้ชมแล้วเนาะเดินไปข้างล่างครับ เพื่อที่จะ ไปหยิบโชคหยิบลาภ เลขสลากกินแบ่งรัฐบาล สามตัว และสองตัว ตามมาครับท่านผู้ชมครับตามมา เอาละครับท่านผู้ชมครับตอนนี้นะครับเนาะผมก็ได้เดินทางครับมาถึงอ่ะด้านล่างนะครับเนาะ ด้านล่างเป็นที่เรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมครับสาธุเด้อปู่สาธุ เอาละครับท่านผู้ชมครับลมคือพัดมาวีวีเลยครับท่านผู้ชมครับสังเกตครับ สังเกตดอกไม้นะครับเนาะ ถ้าลมพัดมาเช่นนี้แสดงว่าปู่รับทราบครับ ว่าเรามา อะไรต้องการอะไรครับ ปู่เอ้ยปู่มื้อนี้ลูกเขามาหาปู่ มาขอโชคขอลาภเด้อปู่เด้อ มาขอรางวัลที่หนึ่งจากปู่ เพื่อสินำเอาไปฝาก เอาไปตอน เอฟ ซี ท่านผู้ชมนะปู่เด้อ ให้เพิ่นมีโชคมีลาภเพิ่นสิได้เมิดหนี้เมิดสินทั่วประเทศเด้อปู่เด้อสาธุสาธุ จังใดก็ขอเป็นรางวัลที่หนึ่งเด้อปู่เด้อ ให้ถือกันทั้งประเทศเลยล่ะปู่ เอาให้รัฐบาลบ่มีเงินจ่ายเด้อปู่เด้อสาธุสาธุ เอาละครับผมมีความเชื่อจริงๆครับว่าองค์หลวงปู่หมุนครับ งวดประจำวันที่ สิบหกครับเดือนมิถุนายนปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ ปู่ต้องให้แน่นอนครับท่านผู้ชมครับไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับไม่เชื่ออย่าลบหลู่ เอาละครับท่านผู้ชมครับมื้อนี้แล้วเนาะผมสิขอเป็นเลข จากบาทปู่ครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับเป็นเลขจากบาทปู่ ผมสิเปิดบาทแล้วนะครับเนาะเปิดบาทเลยครับท่านผู้ชมครับเปิดบาทปึ๊บเอาละครับท่านผู้ชมครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปุเพวะสนิวาเสนะปัจจุปันนะหิเตนะวายเอ็มตังเชเตเปมังอุปลังวิโทตเกจะปุเพวะสนิวาเสนะปัจจุปันนะหิเตนะวายเอ็มตังเชเตเปมังอุปลังวิโทตเกจะปุเพวะสนิวาเสนะปัจจุปันนะหิเตนะวายเอ็มตังเชเตเปมังอุปลังวิโทตเกจะสาธุสาธุปู่เอ้ยปู่บาน งวดประจำวันที่สิบหกเด้อปู่เด้อ เดือนมิถุนายนปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดปู่ เลขออกเวลาประมาณปู่ สิบห้าจุดสี่สิบ น.ถ้าหากว่าปู่สิให้โชคให้ลาภให้รางวัลที่หนึ่งก็ขอให้ปู่จงไปสิงสถิตเจ้าหน้าที่ปู่ที่อยู่กองสลาก บ่ว่าสิเป็นเจ้าหน้าที่ผู้หญิงหรือผู้ชายเด้อปู่เด้อ ให้เจ้าหน้าที่เหล่านั้นหมุนเลขจากกองสลากให้มาตกอยู่ในบาทรางวัลที่หนึ่งและเลขท้ายสองตัว สาธุสาธุครับท่านผู้ชมครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริงๆเนาะ ก็ให้ท่านผู้ชมนะครับใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเนาะเอาละครับผมสิขอเป็นเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลสามตัวก่อนครับเนาะสามตัวเด้อปูเด้อบานเอาละปูบาน ถ้าหากว่าปูสิให้ตัวใดโชคลาภเป็นเลขจากบาทเด้อปูเด้อ ก็ขอให้ปูจงยิบโชคยิบลาภจากบาทปู ยิบเส้นมือลูกมือหลานนะปูเด้อตัวแรกครับท่านผู้ชมครับตัวแรกตัวแรกมาแล้วครับ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่แล้วเนาะ ตัวแรกครับปู่ให้แล้วครับเป็นเลขหนึ่งครับท่านผู้ชมครับเป็นเลขหนึ่ง ชัดเจนแล้วเนาะชัดเจนสาธุสาธุ ปู่เอ้ยบานนี้เป็นตัวที่สองเด้อปู่เด้อให้เลี้ยงกันสากลากสากลากเด้อปู่เด้อ อย่าให้ซับหน้าซับหลังปู่ ให้เขาซาเขาเลือปู่ ให้ เอฟ ซี ท่านผู้ชมทั้งหลายญาติโยม เพิ่นมดหนีมดสินทั่วประเทศเด้อปู่เด้อสาธุสาธุ เอาละครับตัวที่สองครับเนาะตัวที่สอง มาลุ้นกันนะครับว่าองค์หลวงปู่หมุนนะครับเนาะจะหมุนโชคหมุนลาภครับ ตัวใดนะครับเนาะ นำไปให้ท่านผู้ชมพิจารณาเอาละครับ ปู่ให้แล้วครับปู่ให้แล้วครับตัวที่สองครับท่านผู้ชมครับตัวที่สอง เป็นเลขสี่ครับเป็นเลขสี่หนึ่งสี่ เอาละครับเสียงดังกอกกากกากแสดง หลวงปู่แสดงปาฏิหาริย์ครับ เป็นหนึ่งสี่นะครับเนาะ ตัวสุดท้ายละปู่บาท ตัดสินใจให้ดีนะปู่เด้อสิให้ลูกให้หลานตัวใดก็ให้มันตรงๆเด้อปู่ ให้ญาติให้โยมเขาหมดหนี้หมดสินทั่วประเทศเด้อปู่เด้อ สาธุสาธุตัวสุดท้ายจริงๆครับท่านผู้ชมครับ ตัว สุดท้ายจริงๆแล้วเนาะเอาละครับจะเป็นตัวไหนครับ มาแล้วครับ เป็นหนึ่งสี่สี่ครับท่านผู้ชมครับหนึ่งสี่สี่อ่ะ ก็ให้ท่านผู้ชมนำไปพิจารณานะครับเนาะให้นำไปพิจารณา เอาละครับต่อไปจะเป็นเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลสองตัวครับเนาะผมสิไปขออยู่ฝั่งโน้นครับ อ่ะปู่ที่ทำด้วยไม้นะครับเนาะอ่ะตามมาครับท่านผู้ชมครับตามมา โทษนะครับ เอาละปูบันนี้ปู ต่อไปเป็นเลขท้ายสลากกินแบ่งรัฐบาลสองตัวเด้อปูเด้อปู ถ้าหากว่าปูสิให้ตัวใดวันนี้ก็ขอให้ปูจงหมุนโชคหมุนลาภลง ใส่บาตรนะปู แล้วก็ขอให้ปูจงหมุน โตสิบะสิออกปูใส่มือลูกมือหลานมือหยาดมือโยมนะปูเด้อสาธุสาธุครับ อ่ะปูเสกคาถานะปูเด้อปุเพวะสนิวาเสนะปัจจุปันนะหิเตนะวะเอมตังเชเตเปมังอุปลังเมโทตเกจะปุเพวะสนิวาเสนะปัจจุปันนะหิเตนะวะเอมตังเชเตเปมังอุปลังเมโทตเกจะปุเพวะสนิวาเสนะปัจจุปันนะหิเตนะวะเอมตังเชเตเปมังอุปลังเมโทตเกจะสาธุสาธุเอาละครับท่านผู้ชมครับในขณะที่ผมท่องคาถาเนาะครับเนาะสวด ปรากฏครับมีลมพัด เข้ามาครับเห็นไหมครับ ตรงดอกกุหลาบมีลมพัดไปพัดมาแสดงว่าปู่ต้องรับรู้นะครับเนาะเอาละครับท่านผู้ชมครับ มาลุ้นกันนะครับเลขท้ายสลากกินแบ่งรัฐบาลสองตัวงวดประจำวันที่สิบหกเอาเด้อปูเด้อบาย หยิบใส่มือลูกมือหลานเด้อปูเด้อให้ตัวแรกก็หยิบขึ้นมาปู เอาละครับตัวแรกครับตัวแรกครับตัวแรกครับปูครับเป็นเลขเจ็ดนะครับเนาะเป็นเลขเจ็ดอ่ะชัดเจนแล้วเนาะเป็นเลขเจ็ด ต่อไปเป็นตัวสุดท้ายละปูบาท อย่าให้ซับหน้าซับหลังเด้อปูเด้ออย่าให้ซื้อขึ้นซื้อลงเด้อปูให้มันตรงๆไปเลยปู ลูกหลานกับมีทุนหน่อยเด้อปูเด้อให้ ญาติโยมเพิ่นเมิดนี่เมิดสินทั่วประเทศเด้อปูเด้อสาธุสาธุครับตัวสุดท้ายจริงๆครับตัวสุดท้ายจริงๆว่าจะเป็นเจ็ดอะไรครับ มาลุ้นกันครับเป็นเลขศูนย์ครับท่านผู้ชมครับเป็นเลขศูนย์ เจ็ดศูนย์เนาะเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลสองตัวเจ็ดศูนย์ครับเจ็ดศูนย์สาธุ สรุปนะครับเนาะสรุปสำหรับงวดประจำวันที่สิบหกครับ เดือนมิถุนายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับแนวทางขององค์ หลวงปู่หมุนนะครับเนาะเอาเป็นเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลสามตัวก่อนนะครับเลขท้ายเนาะเนาะ แนวทางของปูครับ ให้ก็คือครับหนึ่งสี่สี่นะครับเนาะหนึ่งสี่สี่ ก็ให้ท่านผู้ชมนำไปพิจารณาครับส่วนเลขท้ายสลากกินแบ่งรัฐบาล สองตัวครับปูให้ครับก็คือเจ็ดศูนย์นะครับเนาะเจ็ดศูนย์ อ่ะชัดเจนนะครับเนาะเจ็ดศูนย์ ครับ ท่านผู้ชมครับท้ายสุดสุดท้ายนี้ก็ขอ อาศัยอำนาจบารมีขององค์หลวงปู่หมุนครับจงดลบันดาลครับเนาะให้ท่านผู้ชมครับ จงมีโชคมีลาภครับให้ถือรางวัลที่หนึ่งนะครับเนาะให้เงินทองไหลมาเทมาสุขภาพร่างกายแข็งแรง สำหรับวันนี้ครับผมชินบาร์เบอร์ Studio ก็ต้องขอกราบลา ท่านผู้ชมไปก่อน ครับ สวัสดีครับ